ขอโทษครับคุณลูกค้า อาหารเป็ดย่างปักกิ่งจานนี้ผมเสิร์ฟผิดห้องครับ
น้อง แต่อาหารจานนี้เรากินแล้วนะ
งั้นผมขอเอาอาหารเป็ดย่างปักกิ่งจานนี้ลงบิลห้องพี่ได้ไหมครับ
น้อง น้องเสิร์ฟผิดเอง นั่นมันความผิดของน้อง มันเกี่ยวอะไรกับผม เรื่องอะไรต้องให้ผมมาจ่าย ไป ออกไป มามากินกันพี่ไม่ต้องสนใจมัน
แต่ว่าเป็ดย่างปักกิ่งจานนี้มันแพงมากเลยนะครับ
ไป ไปเรียกผู้จัดการมึงมา ไป
คุณลูกค้ามีอะไรให้รับใช้หรือเปล่าคะ
พนักงานคุณเป็นคนเสิร์ฟอาหารผิด เรื่องอะไรต้องให้ผมเป็นคนจ่าย
ค่ะงั้นอาหารจานนี้ทางเราแถมให้นะคะ
มันต้องอย่างนี้สิ
ต้องขอโทษจริงๆนะคะทานให้อร่อยนะคะ
มาพี่กินกัน เป็ดย่างราคาแพงนะพี่ฟรีด้วย
นี่เธอทำงานยังไงของเธอเนี่ยเสิร์ฟอาหารแค่นี้ยังเสิร์ฟผิด
คุณเจน เดี๋ยวผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
ขอโทษครับผู้จัดการ ผมเพิ่งมาทำงานวันแรก ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับ คืออาหารเป็ดย่างปักกิ่งจานนั้น เป็นของห้องเก้าครับ
ทำงานวันแรกก็หาเรื่องปวดหัวให้ฉันแล้วนะฉันจะหักค่าอาหารจานนั้นจากเงินเดือนเธอ
แต่ว่าเป็ดย่างปักกิ่งจานนั้น มันแพงมากเลยนะครับ ถ้าหากเงินเดือนผม ผมคงไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมเทอมนี้แล้วครับ
นั่นมันเรื่องของเธอถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกนะฉันจะไล่เธอออก
นี่ครับคุณผู้ครับโปรเจกต์ที่เราจะเซ็นกันในวันนี้
คุณเชนครับ ผมดูโปรเจกต์ของคุณแล้วเนี่ย โปรเจกต์ของคุณนี่เป็นโปรเจกต์ที่ดีมาก แต่ผมยังไม่พร้อมที่จะเซ็นสัญญากับคุณในวันนี้ จากวันนี้เราทานข้าวกัน ผมยังเห็นข้อบกพร่องในตัวคุณอยู่ ถ้าคุณพร้อมแก้ไขได้เมื่อไหร่ คุณก็มาหาผม คนเราผิดพลาดกันได้ ทุกคนเคยทำผิดกันทั้งนั้นแหละ อย่าคิดมากนะน้อง จงเอาความผิดครั้งนี้ไปเป็นบทเรียน เพื่อพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น พี่เข้าใจน้องนะ เพราะพี่ก็เคยผ่านจุดนี้มาก่อน พี่เป็นกำลังใจให้ สู้ๆครับ